เอายังอยู่กันที่มาตราสามสิบเก้าอยู่นะครับเอาอย่างนี้นะครับพี่ป้าน้าอาครับที่พี่ป้าน้าอาถามผมเข้ามาในคอมเมนต์เกี่ยวกับมาตราสามสิบเก้าผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับพร้อมให้แง่คิด นะครับว่าท่านจะเอายังไงต่อในมาตราสามสิบเก้าจะหยุดหรือจะไปต่อ โปรดฟังผมก่อนสักนิดนะครับ ในมาตราในประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านั้น นะครับก็คือเป็นบุคคลที่ ส่งตัวเองนะครับเข้าสู่การรักษาเข้าสู่มาตรานะครับเข้าสู่การประกันตน นั่นก็คือเสียสี่ร้อย สามสิบสองบาท ทีนี้ท่านถามผมว่าเอ๊ะคุณหนุ่มแล้วอย่างนี้จะเอายังไงต่อถ้าบอกว่าการที่นำ ประกันสังคมมาตราสามสิบเก้า มาคำนวณในห้าปีสุดท้าย เอ๊ะอย่างนี้เงิน ของมาตราสามสิบสาม รวมทั้งหมดแล้วมันก็ลดลง นะครับแต่ ผมอยากจะนำเรียนพี่ป้าน้าอาแบบนี้นะครับ ลองฟังดูนะครับ ประกันสังคมมาตราสามสิบเก้า ปัจจุบันนี้ยังเป็นบอร์ดชุดเดิม ปัจจุบันนี้เป็นบอร์ดชุดเดิมนะครับที่กำลังหมดวาระลง นะครับ เสร็จแล้ว ในสมัยก่อนต้องบอกว่าสมัยก่อนนะครับก็คือ ปัจจุบันนี้แหละอ่าปัจจุบันนี้แหละมีการนำ นำ มาตราสามสิบเก้านี้มาคำนวณให้พี่ป้าน้าอาโดยไม่ได้นำมาตราสามสิบสามมาคำนวณ นะครับ แต่การประชุมที่จะเกิดขึ้น เร็วๆนี้ การประชุมที่จะมีการหยิบยกเอาประเด็นของมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้ามาปรับสูตร และคำนวณใหม่ มาปรับสูตรและคำนวณใหม่ ย้ำอีกที จะมีการ ปรับสูตรเอามาตราสามสิบสามและสามสิบเก้ามาคำนวณด้วย อันนี้คือ อ่าเป็นการ เป็นการพูดของทีมประกัน สังคมก้าวหน้า คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่า มันเป็นช่องโหว่ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของประกันสังคมก้าวหน้านะครับที่อยากจะให้มีการนำ มาตราสามสิบสามและสามสิบเก้า เอามาปรับการคำนวณสูตรคิดเงินให้พี่น้องประชาชนในการส่งเงินสมทบ ไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าโดยนำทั้งหมดมารวมกันแล้วก็ทำเป็น สูตร คิดคำนวณออกมา ว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกันตน จะได้เท่าไหร่เพราะปัจจุบันนี้คำนวณเฉพาะมาตราสามสิบเก้าครับ ก็เลยได้น้อยจากแทนที่จะได้เดือนละ สามพัน สี่พัน นะครับไปตลอดชีวิตจนกว่าชีวิต จะตุ้ยลง นะครับ แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยครับ พี่น้องครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้า รอลุ้นการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญ นะครับที่จะมีการนำมาคำนวณให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งตัดสินว่าเออฉันจะไปยกเลิกประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าฉันจะทำนู่นทำนี่ นะก็คือจะไปยกเลิกเอาเงินมาทำนู่นนี่ ถ้าท่านยังไม่เกษียณอายุอายุครบห้าสิบห้า ก็เอาไม่ได้อยู่ดี คนที่จะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญได้จะต้องมีอายุเกษียณห้าสิบห้าปีขึ้นไปและ หากท่าน ทำประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าต่อท่านก็ยังได้สิทธิ์ การรักษาพยาบาลปกติถึงการรักษาพยาบาลนั้นมันอาจจะ แกว่งๆอยู่ตอนนี้นะครับก็มีกระแสข่าวออกมา เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ ก็ยังดีกว่าไม่มีนะเดี๋ยว ผมอยากให้พี่น้องรอฟังดูก่อน ไหนๆมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วรออีกนิดนึงนะครับ ว่าการประชุมหารือจะหยิบยกเอาประเด็นสามสิบสามและสามสิบเก้าขึ้นมาเนี่ย ประชาชนผู้ส่งประประกัน ประกันตัวเองเนี่ยครับการส่งเงินสมทบเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์มากน้อยแค่ไหน แล้วท่านค่อยไปตัดสินใจ ว่าท่านจะเดินยังไงต่อมาตราสามสิบเก้า นะครับอดใจรอ นะครับอ้าวทีนี้ ผมก็อยากจะขอเสริมนิดนึงนะครับ ในส่วนของการที่จะรับเงินเป็นบำเหน็จหรือบำนาญมันก็ยังมีผลอยู่นะครับหากกรณีคุณรับเงินเป็นก้อน โอเคคุณอาจจะได้แค่แสนเดียวแต่กรณีคุณรับเป็นบำนาญ คุณอาจจะได้เดือนละ สามพัน ก็จริง แต่ถ้าคุณมีอายุอยู่ไปอีกสิบปีสิบปีคูณ สามพัน เป็น สามแสน นะครับ คุณมีอายุยืนยาวไปอีกยี่สิบปีก็คือจากห้าสิบห้า นะครับไปจนถึงเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าปี คุณก็จะได้เงินอยู่ที่ หกแสน บาท สมมุติเดือนละ สามพัน นะ ใช่หรือเปล่าผมคำนวณถูกหรือเปล่าต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าสมมุติได้แสนหนึ่ง ได้เดือนละ สามพัน เอ่อมัน สามหมื่นหก เออ สามหมื่นหก ขออภัยนะครับ สามหมื่นหก อืม สามแสนหก ต่อต่อสิบปี ท่านลองคิดดู ยี่สิบปีก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดแสนสอง เนี่ย เราก็ได้อยู่นะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราเอาเงินเป็นก้อนเลยแสนหนึ่งโอเคมันอาจจะหมดเลยก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้มีการ เลือกได้ พอส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็อยากจะให้มีการเลือกในส่วนของไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญ นะครับฝากกดแชร์กดไลค์ออกไปนะครับให้ถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่นะ ยิ่งจะมีการประชุมยิ่งจะต้องส่งคลิปนี้ออกไปนะครับเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาบำเหน็จบำนาญเนี่ยมันดีนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถเลือกได้ใครที่ส่งครบสิบห้าปีนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาจนครบสิบห้าปีหรือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ไม่สามารถที่จะเลือก บำเหน็จหรือบำนาญได้จะต้องเป็นบำนาญอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันที่เป็นบำนาญผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วถ้าสมมติคุณได้แสนหนึ่งถ้าเอาเป็นก้อนเป็นบำเหน็จแต่ถ้าคุณเลือกเป็นบำนาญ ในตัวอยู่แล้วอัตโนมัติครับ ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ถึงอายุเจ็ดสิบห้าปีแปดสิบปีนั่นหมายความว่าคุณจะได้เงินเกือบหนึ่งล้านบาทถ้าเดือนละ สามพัน ถ้าเดือนละ สี่พัน ก็น่าจะเกือบล้านนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้น มันจะเหมือน กินยาครับ นะกินยานี้กิน กินพอดีกินน้อยๆมันก็จะรักษาชีวิตเราแต่ถ้ากินเยอะๆน้ำลายฟูมปากเลยนะครับ <laughs> นะตุ้ยคาที่เลยนะเพราะฉะนั้นผมกำลังบอกว่าเออถ้าเอาเป็นก้อนบางคนก็อยากจะได้เป็นก้อนก็ดีครับได้เอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่ แต่ประเด็นประกันสังคมไม่ให้เรามีสิทธิ์เลือกเลย หลังจากที่เราส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ต้องรอฟังนะครับว่า ในการประชุมหารือในบอร์ดครั้งนี้ในเดือนมีนาผมไม่แน่ใจว่าวันที่หกหรือเปล่าที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับจะมีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณา ร่วมกับมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้านะครับเพื่อจะหาสูตรคำนวณในการจ่ายเงิน นะครับให้กับพวกเราที่เป็นคน ส่งเงินสมทบ ใครที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปยอดสรุปก็คือจะเสียอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกับนายจ้างอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เป็นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้คือมาตราสามสิบสาม เพราะฉะนั้นมีการจ่าย ขนาดนี้นะครับ ไม่ธรรมดา ประกันสังคมเองมีเงินมากกว่า สามจุดสาม ล้านบาท ถ้านำสูตรทุกอย่างมาคำนวณตามที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าได้ชี้แจง ก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเงิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการจ่ายย้อนหลังไหมที่ที่คำนวณห้าปีสุดท้ายของประกันสังคมมาตราสามสิบเก้า ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการจ่ายย้อนหลังไปเอามาตราสามสิบสามมารวมให้แล้วก็จ่ายย้อนหลังในส่วนของคนที่ได้พันกว่าบาทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ต้องรอการประชุมเท่านั้น ใกล้แล้วพี่น้องครับ มีนาคมนี้แหละ แล้ววันนี้นายกก็เพิ่งจะ นะทางคณะรัฐมนตรีก็มีการสรุปนะครับ นะสรุปอะไรเดี๋ยวเป็นข่าวดีมากๆครับอย่าลืมติดตามผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์กดไลค์ออกไปนะครับเป็นข่าวดีครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะวันนี้ท่านสรุปมาแล้วสามอย่างนะครับดี เกี่ยวกับการดำรงชีพของเราทั้งนั้นเลยแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่แหละครับ นะอนุมัติมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ตอนนี้เวลาหมดครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ